สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีเยาวรุ่นเมืองทิพย์นะคะ <laughs> ไม่ได้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองทิพย์นะคะ แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจักรจักรวงศ์วงศ์หรือราชวงศ์อังกฤษนั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่า Talk of the Town เลยก็ว่าก็ว่าได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครเปิด อ่า YouTube ไปก็จะเจอในเรื่องราวของ อ่า เจ้าชายแฮร์รี่ แล้วก็เมแกนมาร์เคิลนะคะ ก็เป็นสะใภ้ของราชวงศ์อังกฤษอีกคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวว่าได้ ออกจากตำแหน่งสมาชิกราชวงศ์อังกฤษไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือราชวงศ์วินเซอร์เนาะ ก็ได้มีการ move ไปอยู่ที่อเมริกา ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มีการไปสัมภาษณ์กับรายการของโอปราห์วินฟรีนะคะ เป็นรายการ Oprah with Meghan and Harry A Prime Time Special นะคะ ก็มีความยาวประมาณสักสองชั่วโมง ซึ่งเรายังหาดูตัวเต็มไม่ได้เลยนะคะ แต่เราก็ไปดูที่เขาสรุปมาให้ก็มีประเด็นสำคัญเพียงไม่กี่ประเด็นนะคะ ที่เรียกได้ว่าก็แอบช็อกอยู่เหมือนกันนะคะว่า มันมีประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากมาย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ กับรายการมาคุยไรเทปนี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับประเด็นที่เรียกได้ว่าทั้งคู่นะคะ ได้ทิ้งบอมลงที่พระราชวังบักกิงแฮมพาเลสเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าแจกบัตรทุบหลังอย่างเต็มที่ ก็เป็นเรื่องราวที่ทั้งคู่ออกไปสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งหัวข้อต่างๆ เราก็สรุปมาให้ดังนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ ความร้าวฉานที่เกิดขึ้นในราชวงศ์นะคะ ก็คือต่อตัวเมแกนแล้วก็แฮร์รี่นั่นเองค่ะ คือเจ้าชายแฮร์รี่นะคะ ก็บอกว่าตอนแรกอ่ะช่วงที่เมแกนเข้ามาวังแรกๆก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่อนข้างดีมากๆ สมาชิกทุกคนให้การตอบรับอย่างดีนะคะ แต่มาแตกหักลงก็หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาจากการเยือนออสเตรเลียนะคะ ซึ่งราชวงศ์อังกฤษเนี่ยก็จะมีประเทศที่เป็นเครือจักรภพนะคะ ก็น่าจะมีประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ด้วยมั้งอันนี้ไม่ชัวร์นะคะ ก็มีหลากหลายประเทศอยู่ ซึ่งมันเป็นเหมือนขนบธรรมเนียมประมาณว่าพอมีคู่รักในราชวงศ์ไหนนะคะ ก็จะส่งไป เยือนตามประเทศที่เป็นเครือจักรภพต่างๆ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเรียกเรตติ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ซึ่งเมแกนเนี่ยก็ทำได้ดีในฐานะสะใภ้คนหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยมันดันไปเป็นเหมือนภาพสะท้อนไปให้เห็นตอนที่เจ้าหญิงไดอาน่าไปเยือนที่ออสเตรเลียเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เรียกได้ว่าณตอนนั้นนะคะโอ้คนล้นหลามมากๆ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ ถ้าใครได้ติดตามซีรีส์ The Crown ซีซั่นสี่ก็มีอยู่นะคะ เราก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน แต่เพิ่งยอมรับจริงๆว่ามาดูจนจบก็คือซีซั่นสี่นะคะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม ยังแบบงงๆอยู่ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเก่านะคะ แต่ว่าซีซั่นสี่เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงไดอาน่า ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ มันทัดใจอะเนาะ เรียกได้ว่าแบบมันดราม่าเนาะ เราก็เราก็เลยรู้สึกชอบ แล้วก็พอไปดูติดตามเรื่องราวของเจ้าหญิงไดอาน่าจริงๆแล้วมันค่อนข้าง น่าเศร้าเนาะเออเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเจ้าหญิงที่ perfect ทุกอย่างแต่ว่าชีวิตรักแบบว่าไม่โอเคเลยนะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงเมแกนนะคะแต่ด้วยความที่ออสเตรเลียเนี่ยอันนี้เข้าใจได้อยู่ว่า ความที่เมแกนนะคะเขาก็เป็นลูกครึ่งเนาะพ่อเป็นอเมริกันผิวขาวแม่เป็นอเมริกันผิวสีนะคะลูกก็เลยออกมาเป็นลูกผสมนะคะด้วยความที่เมแกนต้องบอกว่าเป็นสะใภ้ที่ หลุดแหวกแนวจากราชวงศ์คนอื่นๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีเชื้อสายของคนผิวสีด้วยแล้วก็เป็นคนต่างชาติต่างแดนเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักมากแม้กระทั่งเราเองเนี่ยเราเล่นโซเชียลหรือบางครั้งก็จะมีข่าวแบบเกี่ยวกับของ ราชวงศ์อังกฤษเด้งขึ้นมาก็เป็นรูปเมแกนคนเอาไปล้อเลียนหรือแม้กระทั่งพาดหัวข่าวที่มันแบบค่อนข้างไม่โอเคเป็นลบกับนางแน่นอนว่ามันมีชาวอังกฤษหรือกระทั่ง คนหลายคนก็รู้สึกว่าไม่ชอบในตัวสะใภ้คนนี้รู้สึกว่าเธอ wannabe บ้างแหละเธอแบบ อยากเป็นที่หนึ่งบ้างแหละเธอแบบขโมยหัวใจแฮร์รี่เธอแบบปั่นหัวแฮร์รี่ต่างๆนานานะคะเรารู้สึกว่า จากที่ติดตามมานะคะแม้กระทั่งเรื่องราวตั้งแต่ตอนช่วงเจ้าหญิงไดอาน่าการกระทำของแฮร์รี่เป็นอะไรที่สะท้อนให้ถึงว่าให้ให้เล็งเห็นว่าคือเขาไม่อยากให้ภรรยาของตัวเองต้องไปซ้ำรอยกับแม่นะคะอันนี้แฮร์รี่ก็มีพูดในสัมภาษณ์นี้เช่นเดียวกันนะคะโดยหลังจากที่กลับมาจากออสเตรเลียนะคะทุกคนก็เริ่มเริ่มแบบว่าไม่ไม่คุยด้วยไม่อะไรแล้ว รวมรวมไปถึงนะคะช่วงที่เมแกนได้ เข้ามาในราชวงศ์ใหม่ๆนะคะต้องเรียกว่านางก็ไม่รู้ขนบธรรมเนียมของ ราชวงศ์อังกฤษเลยนะอันนี้นางให้สัมภาษณ์ว่านางไม่รู้เลยนางใช้คำว่าอะไรนะ ไร้เดียงสานะคะใช้คำว่าไร้เดียงสาก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนถึงขั้นต้องไปแบบ Google Search หาเองขนบธรรมเนียมต่างๆวิธีร้องเพลงชาติอังกฤษต้องร้องยังไงนู่นนี่นั่นคือไม่มีคนสอนอันนี้ก็ เล็งไปเห็นถึงตอนที่ไดอาน่าเข้าวังมาใหม่ๆก็คือจะต้องอยู่ เหมือนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เยียวยาไดอาน่าตอนนั้นได้ก็เป็นจดหมายจาก ประชาชนทั่วไปที่ส่งไปหานางนะตอนนั้นนะคะซึ่งพอเข้าไปอยู่ในราชวงศ์เนี่ยแน่นอนว่ากฎระเบียบต่างๆมันก็ต้องมีหลายคนก็บอกว่าเนี่ย คบกันมาทำไมไม่รู้ล่ะว่าแบบเออผู้ชายที่เธอคบอยู่เป็นใครหมายถึงเจ้าชายแฮร์รี่นะคะเป็นใครทำไมไม่รู้จักศึกษาจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือไม่ใช่หรอกเธอไม่ต้องมาสตอเบอรี่ไม่นะคะอันนี้เรารู้สึกว่าสำหรับคนที่ไม่รู้และไม่ได้ติดตามจริงๆก็อาจจะ เอาเอาเอาดีๆมันมีมันก็คงรู้แหละแต่ detail ที่มันลึกกว่านั้นน่ะ คนคนนึงอาจจะไม่รู้ทั้งๆที่เขาอยู่แบบ ต่างแดนไปเลยอะถ้ามองในเคสของเจ้าหญิงไดอาน่าเจ้าหญิงไดอาน่าก็เป็นคนที่อยู่ในเกาะอังกฤษอยู่แล้วคือนางก็เป็นคนชนชั้นสูงก็อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าโอเคถึงเข้าไปแล้วก็น่าจะมีพื้นเพเรื่องความแบบกฎระเบียบต่างๆในวังอยู่บ้างแต่สำหรับเคสของเมแกนมาร์โก้เนี่ย นางไม่รู้อะไรเลยนะคะต้องบอกว่านางไม่รู้อะไรเลยซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่า พูดจริงไหมหรือไม่จริงไหมแต่ส่วนตัวเราคิดว่าเรา หันเหไปทางเมแกนแล้วกันนะคะเออเราเข้าใจสถานะของนางอยู่ ซึ่งเธอก็บอกนะว่าเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงที่ท้องอ่ เจ้าชายอาร์ชีอยู่ซึ่งไม่ไม่รู้นะตอนนี้ว่ายังแบบมีการอวยยศกันอยู่ไหมซึ่งท้องลูกคนแรกนะก็เป็นลูกชายเนาะซึ่งก็คลอดออกมาแล้วแหละจะเป็นเจ้าชายอาร์ชีเนาะเมแกนเคยคิดแบบตื่นมากลางดึกแล้วรู้สึกว่าแบบอยากฆ่าตัวตายเนาะเพราะว่าพอเข้าไปในราชวงศ์อังกฤษแล้วเนี่ย พวกแบบใบขับขี่พาสปอร์ตนู่นนี่นั่นต่างๆมันจะต้องถูกยกเลิกหมดเลยแล้วก็การไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะต้องมีคนคอยขับรถให้จะต้องมีคนคอยไปรับไปส่งต่างๆนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าบางครั้งเธอเหงานะคะแล้วก็แบบอยากไปหาเพื่อนอยากไปกินข้าวกับเพื่อนก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกก็กลายเป็นว่าคลุกอยู่แต่ในวังอันเก่าคร่ำครึอยู่อย่างนั้นมันก็เลยเป็น ความรู้สึกที่แบบ โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงานะคะในสถานที่โบราณแล้วก็ไม่มีใครคอยอยู่เป็นเพื่อนไม่มีใครคอยเหลียวแลซึ่งก็มีเพียงแค่แฮร์รี่คนเดียวก็แฮร์รี่ก็ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจต่างๆเหมือนกันนะคะซึ่งเรื่องนี้แฮร์รี่ก็บอกว่าไม่เคยบอกใครมาก่อนคือนางเมแกนเนี่ยบอกกับแฮร์รี่แต่แฮร์รี่บอกว่าไม่เคยบอกใครเพราะว่าคนในราชวงศ์อ่ะแทบจะทุกคนก็ผ่านเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกันโดยสมาชิกของราชวงศ์แต่ละคนก็ต่างคนต่างเรื่องราวเนาะเท่าที่เราเคยติดตามกันมาเนาะแต่ละคนก็จะมีเรื่องที่ให้คิดต่างกันคือแฮร์รี่ก็มองเป็นเรื่องที่ทุกคนเคยผ่านมาแล้วนั่นเองแฮร์รี่ก็ประคบประหงมกันไปนะคะแล้วมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เรียกได้ว่าโอปราห์วินฟรีถึงกับแบบ what จริงเหรอเขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอก็คือมีราชวงศ์คนหนึ่งนะคะเอ่อเรียกเมแกนเข้าไปคุยเหมือนประมาณว่าแบบว่ากังวลในเรื่องของสีผิวลูกเธอจะออกมาเป็นจะเข้มไปหรือเปล่า นั่นเองก็นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ให้เล็งเห็นว่าแบบมันยังมี บุคคล บางคนที่ยังแบบมีความคิดเก่าๆโบราณโบราณอยู่ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าองค์ไหนนะคะเป็นสมาชิกคนไหนนะคะรวมไปถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าหากมีผิวเข้มไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ได้รับการอวยยศให้เป็นเจ้าชายแล้วก็จะไม่มี กาดคอยคุ้มครองอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้นางรู้สึกเครียดณตอนนั้นนะคะพอมันมีประเด็นเรื่องสีผิวเรื่องชาติพันธุ์เข้าไปเนี่ยแน่นอนว่าคนมันก็ต้องเริ่มแบบให้ความสนใจมากขึ้นโดยการให้สัมภาษณ์แบบนี้คนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ก็คือใครคะ ก็คือเจ้าหญิงไดอาน่านั่นเองค่ะ
Do you think you'll ever be queen?
No, I don't. No.
Why do you think that?
I'd like to be a queen of people's hearts, in people's hearts, but I don't see myself being queen of this country.
ซึ่งตอนนั้นน่ะอันนี้บอกตามตรงหากเราเป็นแฮร์รี่ณตอนนั้นน่ะ เราก็รู้สึกว่า คือเห็นแม่ตัวเองอ่ะโดนสื่อโจมตีโดนโดนสื่อทำร้ายโดน โดนคนนู้นคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าแม่สู้คนเดียว แม่สู้คนเดียวมาโดยตลอด แม้กระทั่งพ่อหรือก็คือเจ้าชายชาลส์น่ะก็ไม่เคยออกมาปกป้องอะไรเลย มีเพียงเด็กสองคนนี้ก็คือวิลเลียมส์กับแฮร์รี่นะคะ ที่เห็นแบบ แม่โดน สื่อโจมตีสารพัดสารเพแต่แม่ยังคงแบบ ยังคงเป็นแม่ให้เขาสองคนได้ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เข้าใจได้ว่า ทำไมแฮร์รี่ถึงตัดสินใจไปในทางนี้ ซึ่งสุดโต่งกว่าไดอาน่ามากๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าหลุดกรอบไปเลยนะคะ ไดอาน่ายังแค่หย่ากับเจ้าชายชาลส์ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือขอออกไปเลยจากราชวงศ์นะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะ หลายคนไปโจมตีว่าเมแกนอย่างนู้นอย่างนี้อยากได้เจ้าชายอย่างนู้นไปเป็นของตัวเองอะไรคือ ต้องมองในมุมมองของเขาสองคนด้วยนะคะ เพราะว่าสื่ออังกฤษเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบไม่ค่อยน่ารักเลย ไม่น่ารักเลย สื่อขวาก็ขวาขวา สื่อซ้ายก็ซ้ายซ้าย คนเข้าข้างก็เข้าข้าง คนไม่เข้าข้างก็โอ้โห เรียกได้ว่าแบบบาดเลือดแค้นเลยนะคะสำหรับเออสื่อของอังกฤษนะคะ บวกกับถ้ายุคของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยมันจะเป็นสื่ออ่าอาจจะมีพวกหนังสือพิมพ์แคปลอยอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย ซึ่งมันมีทั้งสื่ออะไรคะ ออนไลน์บ้างอะไรบ้าง แน่นอน cyberbully มาแน่นอนเมแกนโดนเต็มๆ ซึ่งเราก็บอกแล้วเราเราเคยเห็น แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ติดตามว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบคนถึงไม่ชอบเมแกน ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะตัวนางทำหรือเปล่า หรือเป็นเพราะแบบคนต้องการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ โดยเมแกนเนี่ยก็บอกว่าเธอถึงขั้นว่าสละทุกอย่างทิ้งทุกอย่างเพื่อมาเข้าสู่เป็นสมาชิกราชวงศ์แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอใฝ่ฝันอย่างที่เธอคิดไว้ เธอคิดไว้ว่ามันคงเป็นเรื่องที่ง่าย เป็นเรื่องที่แบบ ก็เหมือนเข้ามาครอบครัวสู่ครอบครัวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทำให้เธอแบบ เครียดถึงขั้นเคยคิดฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่แบบถาโถมเนาะเธอถาโถมความรู้สึกตอนนั้นมาก พอเรากลับไปอยู่ดูเคสของไดอาน่าก็เข้าใจได้เลยว่ามันเศร้าอ่ะ มันเศร้าเนาะกับการที่ผู้หญิงคนนึงแบบไม่มีสามีปกป้อง และคนที่ปล่อยข่าวลือก็เป็นแบบสามีตัวเอง คือตอนนั้นน่ะมันมีเคสที่ประมาณว่าไดอาน่าเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยลงรอยกับฟ้าชายชาลส์เท่าไหร่ จนกระทั่งฟ้าชายชาลส์ก็เริ่มแบบ เหมือน อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นฟ้าชายชาลส์เป็นคนใส่สีตีไข่เองหรือเปล่า แต่ว่ามันมีสื่อออกมาประมาณว่านางแบบสติไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้กลายเป็นว่าดันโจมตีไดอาน่าไปในทางที่แบบเอ้ย โรคจิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเศร้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องมาต่อสู้กับสื่อเพียงลำพังโดยที่แฮร์รี่กับวิลเลียมเนี่ยก็เห็นมาโดยตลอด ก็คงคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละ เราคงจะทำ อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อภรรยาและลูกตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะลองมองย้อนกลับไปนิดนึงในมุมมองของอ่าวิลเลียมส์บ้างก็คืออย่างที่เราเห็นว่าสองพี่น้องเนี่ยค่อนข้างรักกันมาก เพราะว่าเติบโตมาด้วยกันอายุห่างกันแค่สองปีนะคะ แม้กระทั่งตอนที่แม่เสียเนี่ยตอนนั้น เจ้าชายแฮร์รี่อายุแค่สิบสามปีส่วนเจ้าชายวิลเลียมส์เนี่ยอายุสิบห้าปีก็คือแม่จากไปเร็วมากภาพนั้นก็คือสะเทือนใจอะเนาะในมุมมองของวิลเลียมส์นะคะจากอย่างอย่างที่เรามองนะคะเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นพี่ชายคนโตนะคะแน่นอนว่าจะต้องมีการสืบทอดบัลลังก์จาก ฟ้าชายชาลส์ก็คือพ่อนั่นเองนะคะแน่นอนว่า way ของเจ้าชายวิลเลียมส์เนี่ยก็ต้องต่างกับ way ของเจ้าชาย แฮร์รี่นะคะบวกกับเคทมิดเดิลตันเนี่ยก็ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนครอบครัวที่ไม่มีความร้าวฉานคือทุกอย่างมันเป็น มันเป็นมันไปได้ค่อนข้างดีซึ่งเรื่องราวของแฮร์รี่แล้วก็เมแกนนะคะมันเป็นเหมือน perfect story อะค่ะก็คือมี เมแกนก็เป็นคนต่างแดนนะคะมาแต่งงานกับเป็น fairy tale ว่างั้นเถอะเป็นมาแต่งงานกับเจ้าชายแล้วก็มีงานหรูหรานู่นนี่นั่นซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มสนใจกรณีเดียวกันกับเจ้าหญิงไดอาน่านะคะเพราะตอนนั้นคือ งานแต่งของไดอาน่าเป็นอะไรที่แบบ มันเลิศเนาะมันปังอ่ะเออความรู้สึกแบบมันคือ fairy tale จริงๆมันก็เป็น perfect story ที่คนแบบ คนชอบติดตามแม้กระทั่งตอนที่ทะเลาะกันกับเจ้าชายชาลส์เนี่ยก็จะมีตัวละครที่สามก็คืออ่าคาเมล่าพาร์เกอร์โบนะคะก็เป็นตัวละครที่สามที่เขาว่ากันว่านอกใจกันอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เลยเป็น สิ่งที่แบบคนมันโหยหาอะไรแบบนี้มันโหยหา fairy tale มันโหยหาความจริงความ real ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่คนเขาค่อนข้างติดตามกันเยอะแล้วก็คาดหวังคนนู้นจะต้องเป็นแบบนี้คนนี้จะต้องเป็นแบบนั้นอะไรเละตุ้มเปะไปหมดนะคะในส่วนของวิลเลียมนะคะก็เขาไปอยู่ใน way ที่จะต้องเอ่อสักวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งในอนาคตก็ต้องขึ้นปกครองเป็น king นะคะก็ ไม่แปลกที่ เขาจะไปใน way ที่ต้องอยู่เพื่อราชวงศ์แต่ตัดภาพมาที่แฮร์รี่เนี่ยก็เป็นทายาทรู้สึกว่าน่าจะลำดับที่ลำดับที่แปดเลยด้วย ซ้ำนะคะก็คือแบบไหนๆก็อยู่ไปก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรส่วนเกี่ยวข้องอะไรมากมายก็ออกไปก็คงจะ ดีกว่าบวกกับมาเจอสถานการณ์ที่บั่นทอนความรู้สึกขนาดนี้เห็นว่าแฮร์รี่พูดนะคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าใน ครอบครัวหลายๆคนก็ยังดีอยู่โดยเฉพาะสำหรับควีนอลิซาเบธนะคะก็ถือว่ายังดีอยู่ยังพูดคุยยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่แต่กับพ่อแล้วก็พี่ชายเนี่ยมันเริ่มห่างเหินกันมากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทั้งคู่ไม่พอใจกันอย่างนู้นอย่างนี้มีข่าวว่าเมแกนไปบัฟเคทมินอตันอะไรทำนองนั้นซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีที่เรื่องข่าวลือที่ว่าเมแกนเนี่ยทำเคทมินอตันร้องไห้ก่อนในในคืนวันแต่งงานซึ่งอันเนี้ยเมแกนก็บอกในสัมภาษณ์นี้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยจริงๆแล้วเป็นแคทต่างหากที่ทำให้เธอร้องไห้แต่ในกรณีนี้ก็คือแคทได้ส่งดอกไม้มาขอโทษแล้วไม่มีไม่มีการขุ่นเคืองอะไรกันแล้วก็คือจบลงด้วยดีนะเรื่องนี้แต่สื่อเนี่ยก็ไม่หยุดโจมตีประเด็นประเด็นนี้เลยนะคะก็เอาไป พูดคุยตีหนังสือพิมพ์กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ โดยทางแฮร์รี่เนี่ยก็ได้มีการร้องขอสื่อไปแล้วว่าให้หยุดการกระทำที่มันไม่ค่อยโอเค ไม่ควรออกข่าวประมาณนี้ แล้วก็ร้องเรียนไปทางวังนะคะ แต่ก็โดน เพิกเฉยประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับมาเพียงแค่ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ ตัวแฮร์รี่เองนะคะก็ออกมาพูดเลยว่าเอ่อกลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไปซ้ำรอยกับไดอาน่าก็คือแม่ของแฮร์รี่เอง แล้วโอปรานะคะก็ได้มีการถามถึงว่าการออกมาแบบนี้ มีคนเขาตั้งครหาว่าเป็นสมาชิกราชวงศ์ที่หิวเงินอย่างนู้นอย่างนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าชายแฮร์รี่นะคะก็ได้ออกมาจากราชวงศ์เต็มตัวแล้ว โดยเงินส่วนที่ได้เป็นประจำนะคะ มันมีสองส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นส่วนแรกนะคะ เป็นเงินที่ได้มาจากพ่อ ซึ่งเงินตรงนี้ก็เป็นเงินจากเขาเรียกดัชชี่แห่งคอร์นวอลล์เป็นเงินที่เป็นเงินลักษณะของที่ดินอสังหาริมทรัพย์หุ้นต่างๆ อะไรที่มันเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ โดยพ่อเนี่ยจะส่งให้ให้แฮร์รี่เนี่ยสำหรับตอบแทนสำหรับการไปออกประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ กับอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเงินปีส่วนพระมหากษัตริย์ อันนี้เป็นเงินที่รัฐบาลจัดจ่ายมาให้ก็เป็นภาษีของประชาชน ซึ่งแฮร์รี่บอกว่าไม่ได้เอาตัวนี้ ก็คือไม่ขอรับเงินจากตัวนี้ แต่จะยังคงทำหน้าที่ให้กับควีนอลิซาเบธต่อไป ก็คือหน้าที่เก่าๆก็ยังจะคงไว้อยู่นะคะ คนนะคะก็เริ่มคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการยกเลิก ส่งเงินในส่วนของดัชชี่แห่งคอร์นวอลล์เนี่ยมาให้เจ้าชายแฮร์รี่ก็คือจะไม่ได้รับอะไรจากราชวงศ์แล้ว ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็ได้ไปทำการเหมือนข้อตกลงกับ Spotify Netflix นะคะ ซึ่งต้องการเพียงแค่หาเงินด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ได้เป็นการ หน้าเงินอะไรขนาดนั้น เพราะเป็นการหาเงินที่พอเพียงกับการใช้จ่ายของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องการรักษาความปลอดภัย อันนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับเขานะคะ มองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องของลูกเจ้าชายแฮร์รี่เนาะ ก็คืออาร์ชี่นะคะ ซึ่งพอเมแกนโดนสื่อโจมตีต่างๆ ในเรื่องของสีผิวเรื่องชาติพันธุ์นะคะ ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้มีการไปขอร้องให้ทางวังเนี่ยช่วยสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางสีผิวทางชาติพันธุ์นะคะ แต่ว่าทางวังเนี่ยก็กลับเพิกเฉย เป็นอะไรที่แบบทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ทั้งๆที่สามารถออกมาสนับสนุนเรื่องคนผิวสีเรื่องความเท่าเทียมเรื่องเอ่อเรื่องความหยุดบูลลี่ต่างๆกับคนผิวสีได้ แต่ว่าทางวังกลับเพิกเฉยนะคะ ก็ไม่ได้มีการตอบโต้อะไร โดยเฉพาะกับเคสของพ่อนะคะ ซึ่ง จากฟ้าชายชาวเนี่ยก็เคยเจอเรื่องทำนองนี้เดียวกัน ก็คือเป็นเรื่องในอดีตของพ่อนะคะ ก็เคยผ่านประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีแบบนี้เหมือนกัน ก็น่าจะเข้าใจ ลูกของตัวเองว่าตอนนี้ลูกกำลังเผชิญกับอะไร อยู่ณตอนนี้ แต่ก็พ่อก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับกรณีที่เกิดขึ้นต่อแฮร์รี่แล้วก็เมแกนเลย ทำให้แฮร์รี่นะคะก็แอบผิดหวังในตัวพ่อนิดนึงนะคะ แต่แฮร์รี่นะคะก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่ายังคงรักพ่อและวิลเลียมเสมอและพร้อมที่จะสนับสนุนแต่ณตอนนี้เส้นทางของเรามันต่างกันไปแล้ว ขณะเดียวกันนะคะเจ้าชายฟิลิปส์นะคะก็เป็นพระสวามีของ ควีนอลิซาเบธที่สองนะคะ ตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลจากการผ่าตัดหัวใจ ซึ่งจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย พรรษาในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ก็อายุยืนมากนะคะสำหรับควีนแล้วก็เจ้าชายฟิลิปสองคนนี้นะคะ และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันนะคะ มามองในมุมมองของเราบ้าง ก็อย่างที่บอกนะคะ เราเห็นคอมเมนต์ที่ โจมตีเมแกนค่อนข้างหนักว่าเธออย่างนู้นอย่างนี้บ้างอะไรบ้าง อยากให้ลองศึกษาดูนะคะ แล้วจะเข้าใจในมุมมองของแฮร์รี่ว่าทำไมถึงเลือกทำแบบนี้ทำไมถึงเลือกที่จะเดินออกมาจากเส้นทางของการเป็นราชวงศ์อังกฤษนะคะ ก็มีหลากหลายประเด็นที่สามารถเข้าใจมุมมองของเขาทั้งคู่ได้นะคะ โดยเฉพาะแบบประเด็นของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ค่อนข้างน่าเศร้าอ่ะเนาะ เออ อย่างที่เราบอกไป เพราะว่าเจ้าหญิงไดอาน่าก็เศร้า ค่อนข้างเศร้า แม้กระทั่งเราก็ไปดูสัมภาษณ์ของนางอ่ะ ก็ยังแบบแอบแบบ มีน้ำตาไหลเหมือนกันนะ โดยเฉพาะวันที่ นางได้จากไปบนโลกใบนี้นะคะ โดยประเด็นของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ เดี๋ยวจะนำมาพูดคุยกันวันหลัง ถ้ามีโอกาสรวบรวมข้อมูลมาได้นะคะ ก็เป็นเรื่องเก่าแล้วหลายๆคนอาจจะติดตามมาบ้างแล้ว แม้กระทั่งตอนที่นางเสียนะคะ เรายังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำอ่ะ เออ จริงๆ เสียไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเราเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ก็เรียกได้ว่าเกิดมาก็คือนางเสียไปแล้วนะคะ แต่พอไปติดตามเรื่องราวเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องต่อสู้กับสื่อแล้วสื่อก็ดูเดือดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนที่ไดอาน่าได้หย่ากับเจ้าชายชาลส์ไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรคุ้มกันแล้ว ปาปารัสซี่ก็เข้าถึงตัวได้ง่ายขึ้น ก็ไปถามจี้เกี่ยวกับเรื่องคาเมล่าพาร์เกอร์โบนู่นนี่นั่น หรือกระทั่งแบบ ไปถ่ายรูปตอนที่นางกำลังพักผ่อนต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ถึงขั้นวิ่งหนีปาปารัสซี่มาแล้วก็เจอและก็ต้องจบชีวิตด้วยการหนีปาปารัสซี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะคะ ก็ไปหาอ่านกันได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันมาคุยไร อี พี นี้นะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งปมในใจของแฮร์รี่เนาะที่แบบว่าสูญเสียแม่ไปไปในวัยที่แบบเขายังเด็กอยู่เลย โดยอ่ะเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งก็คือมันมีในวันที่ไดอาน่าก่อนไดอาน่าจะเสียชีวิตได้โทรมาหาลูกๆทั้งสองคนนะคะ ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ปารีสเนาะ ก็โทรมาหาลูกแล้วก็เหมือนแบบว่า โทรคุยกับวิลเลียมส์ก็คุยกับวิลเลียมได้ประมาณแค่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอคุยกับแฮร์รี่ ซึ่งแฮร์รี่ตอนนั้นก็ยังเด็กมากนะคะ ก็ติดเล่นอะไรนี้ก็แม่ว่าไงนู่นนี่นั่นเออแม่ก็บอกว่าแม่รักลูกนะอะไรเงี้ยโอเคครับ แล้วก็วิ่งไป แล้วก็ห่วงเล่นแล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็ไปเล่นกับคนอื่นนะคะ มันก็เลยเป็นปมในใจของแฮร์รี่อย่างหนึ่งที่บอกว่าถ้ารู้ว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่จะได้คุยกับแม่รู้งี้จะคุยให้นานกว่านี้ มันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยแกเศร้าเนาะเออ แม้กระทั่งเจ้าหญิงไดอาน่าก็เคยพูดในสัมภาษณ์อยู่ว่า พวกเขาหมายถึงคนในพระราชวังนะคะ พวกเขาดีกับฉันก็ต่อเมื่อตอนที่ฉันเป็นแขก เออ มันก็เป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นว่าแบบว่าพอเป็นแขกปั๊บเนี่ยทุกคนแบบให้การต้อนรับ แต่พอไปเป็นสมาชิกจริงๆแล้วก็แบบถูกเพิกเฉยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรซุบซิบกันมานะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วเรียกว่าจุกๆพอสมควรนะคะ ก็รีบทำมากๆสำหรับเทปนี้นะคะ กลัว recap ไม่ทันนะคะ ส่วนใครมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษก็นำมาเล่าสู่กันได้ หรือว่าจะพูดคุยเรื่องซีรีส์ The Crown ก็ได้นะคะ หรือใครมีหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรก็แนะนำเรามาได้นะคะ เพราะเราอยากดูนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ช่องเราด้วย แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วย แล้วก็ไปติดตามแฟนเพจอะไรต่างๆ หรือ Instagram ส่วนตัวเราก็ได้นะคะ ก็จะลงชีวิตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวบ้าๆบอๆไปวันๆนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย